สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เช้าวันนี้ก็จะมาเติมอาหารให้กับดอกทุเรียนนะครับ เมื่อเช้าก็มีอากาศเย็นๆ ก็เย็นมา สามสี่ วัน เมื่อเช้าก็มาวัดอุณหภูมิตอนตีห้าสี่สิบห้านาที ก็อยู่ที่ สิบห้า องศานะครับ ที่นี่ที่เขตอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่วนในเรื่องของใบก็หยุดร่วงแล้วนะครับ หยุดร่วงแล้ว จากเมื่อสัปดาห์ก่อนร่วงเยอะเลย เนื่องจากว่ามีสภาพอากาศที่เย็นจัดนะครับใบก็ห่างหายไปเยอะเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็อาจจะมีมีเยอะนะครับ มีเยอะอยู่ ส่วนฝั่งด้านทิศใต้ก็จะหายไปนิดนึงเนาะ ฝั่งโน้นนะครับก็มาดูนะครับว่าวันนี้จะเติมอะไรบ้างก็มีอยู่สองตัวที่ผมจะมาเติมให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับแคลเซียมโบรอนแคลเซียมก็จะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนโบรอนก็ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นการเติมอาหารให้ดอกเนาะส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสาหร่ายทะเลนะครับก็อยู่ในรูปแบบของคีเลตเนาะอยู่ในรูปแบบของคีเลตก็เสริมการติดดอก แตกตาดอกบำรุงดอกนะครับลดการหลุดร่วงของดอกและผลเป็นสาหร่ายทะเลนะครับก็จะใช้อยู่สองอย่าง อันนี้ก็ไม่เติมจับใบนะครับผมใช้สองตัวนี้เลยก็ผสมใส่ถังเนาะถังฉีดพ่นนะครับก็รอให้น้ำค้างนะครับ น้ำค้างมัน อ่ามันเริ่มแห้งเนาะ เนี่ย อ่าตอนนี้แปดโมงนะครับแปดโมงเช้ายังมีน้ำค้างอยู่นะครับ อ่าเมื่อคืนน้ำค้างก็ลง อ่าลงแต่ว่า ไม่ถึงกับเปียกโชกนะครับ อ่าใบก็เปียกบ้างเนาะ อ่าก็จะเข้าไปดูดอกนิดนึงนะครับ อ่าก่อนที่จะฉีดพ่น อ่าช่วงที่รอใบ ใบแห้งนะครับ เดี๋ยวพามาดูดอก โตขึ้น ดอกรุ่นน้องนะครับอันนี้ดอกรุ่นน้องที่ออกมาใหม่เนาะ นี่นะครับ ดอกรุ่นน้องเนี่ย เป็นดอกรุ่นน้อง ครับ เด้งดีนะครับเด้งดี เราให้น้ำไม่ไม่ฉ่ำเนาะไม่ฉ่ำ ถ้าให้น้ำเยอะเกิน นะครับ ถ้าให้น้ำเยอะเกินดอกมันจะแข็งเนาะ มันจะแข็งเลยนะครับกดนี่แทบไม่เข้าเลยเนาะถ้ากดอาจจะหักนะนะครับ อันนี้มันมันเด้งนะครับเนี่ย เนี่ย อ่าก็จะขึ้นไปดูข้างบนนะครับ <laughs> ดูดอกที่ ที่ลำต้นนะครับ ผมก็ปล่อยอย่างนี้แหละนะครับอลองดูนะครับ เขาจะ เขาจะโตไหมนะครับเนี่ย ปล่อยให้พาดออกมาทางนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูดอกข้างบนนิดนึงนะครับ ดอกออกมาเยอะนะครับดอกรุ่นน้องรุ่นพี่ เนี่ยใบที่ผมทำคลิปไปเมื่อเมื่อคลิปก่อนเนาะที่ใบร่วงนะครับ ใบเขาโดนแบบมันน็อกอากาศนะครับ จากสภาพอากาศที่เย็นเย็นลงอย่างเร็ว นะครับอุณหภูมิต่ำ ทำให้ทุเรียน เกิดอาการน็อกเนาะน็อก น็อกหนาวนะครับ มันก็ ไม่ใช่สาเหตุจากที่เราฉีดพ่นสารตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ถ้าอากาศมันเย็นเย็นวูบวาบเนี่ยเย็นอย่างเร็วเนี่ยลงเร็วเนี่ย ใบจะร่วงเลย อันนี้ก็ เนี่ยดอกรุ่นน้องเนาะรุ่นน้องออกมาใหม่เนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นน้องอันนี้รุ่นพี่ มันก็มี ตามกิ่ง เนี่ยอันนี้รุ่นแรกเลย นะครับ รุ่นแรกเลยเดี๋ยวผมต้อง ต้องมาเด็ดเนาะเด็ด ดอกที่อยู่ตรงปลายออกนะครับ อ่าตรงปลายกิ่ง เนี่ยเพราะว่าดอกพวกนี้ ต้องมาไล่ออกนี่ครับ เนี่ยดอกพวกนี้โอ้ยเอี่ยวตัว เนี่ย ดอกนี้นะครับเนี่ย เอาออก เอาออกให้หมดเลยนะครับที่อยู่ปลายกิ่งนะเดี๋ยวผมขึ้นดีๆก่อนเดี๋ยวมันจะไปโดนดอกทุเรียนนะครับ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูดอกข้างบนก่อน อ่านี่ครับ กิ่งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับนู่นไปนู่นนะครับ เนี่ยกิ่งนี้ก็เยอะ อ่าตรงนี้เยอะ ดอกใหญ่นะครับดอกใหญ่แล้ว เนี่ยตรงปลายกิ่งผมต้องไปเด็ดออกนะครับ อ่าก็เอาไม้เนาะเอาไม้เอาไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่สกิดออกเนาะ โน่นขึ้นไปข้างบนนะครับขึ้นไปแล้วนะครับ อ่าคิดว่าจะไม่ขึ้นไปโน่นครับข้างบน เนี่ยต้องออกให้หมดนะครับ อ่ากิ่งนี้ก็ถือว่าโตอยู่ก็อาจจะเก็บไว้สักช่อสองช่อเนาะ อ่าก็คงจะไม่ให้เกินนี่ครับสามสี่กิ่งนี้นะครับเพราะว่าเขากิ่งโตนะครับกิ่งขนาดนิ้วนิ้วกว่า เนี่ยมี ผมว่ามีมีแทบทุกกิ่งแล้วครับข้างบน นะครับกิ่งนี้ก็เนี่ย ดอกเยอะมากเลย ปีนี้ดอกมาเยอะนะครับ ดอกมาเยอะเลยจากที่เราสะสมอาหารมานะครับ เนี่ยใบฝั่งนี้มันจะมีเป็นอาการไหม้นะครับใบไหม้เนี่ยนะครับ ลมตีนะครับ แต่ก็ยังพอมีใบนะครับพอมีใบ ใบที่ออกมาใหม่มันก็เป็นใบที่สมบูรณ์ดีเนาะตามที่ผมเดินไปดูนะครับ มันก็จะทยอยโตขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะ จะเอาดอกตัวนี้ออกนิดนึงนะครับ เดี๋ยว ขึ้นไปเดี๋ยวจะไปโดนดอกเขา เนี่ยดอกอย่างนี้นะครับ เอาออกเลยเนาะ เดี๋ยว เนี่ย เด็ดออกซะ นะครับ ดอกนี้เอาออก นะครับ อันนี้ก็ น่าจะเอาออกนะดอกโอ้ดอกนี้ อ่ะอันนี้ออก นะครับนี่ก็ให้เหลืออยู่สามสี่อันส่วนพวกนี้ออกเลยนะครับปลายกิ่งปลายกิ่ง เนี่ยรูดออกโอ้อันนี้ไม่ถึง นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะต้องมาแต่งใหม่เนาะอันนี้ก็จะจะเด็ดออกประมาณนี้นะครับเด็ดให้ดูนะครับเราจะเว้นเว้นช่วงเนาะ อ่ากิ่งนี้ประมาณนิ้วนะครับประมาณนิ้วหนึ่ง กิ่งไม่โตแต่ดอกสมบูรณ์นะครับ อชอบอยู่ตามกิ่งเล็กๆ นี่ครับ กิ่งหนึ่ง ที่ต้องนำดอกออกนะครับ นี่ครับเอาออก เดี๋ยวโยนลงไปก่อน เนี่ยดอกเล็กๆเอาออก แย่งอาหาร แย่งอาหารนะครับ อันนี้ปลายกิ่ง ก็จะเว้นไว้นะครับ อันนี้น่าจะเอาออกนะ เอาออกไปนะครับ นี่นี่นี่ นี่ นี่ออกไหมเอาออก นี่เด็ดออกเลยนะครับ อันนี้ก็ออก ตัวนี้เก็บไว้ก่อนเนาะ เก็บไว้ก่อนเนี่ยประมาณนี้นะครับอ่าตัวนี้ออก อืมนี่นะครับ หนึ่งสองสาม โอ้เยอะนะครับกิ่งนี้กิ่งนี้โตนะครับกิ่งนี้โตเนี่ยประมาณนิ้วกว่าๆเลยนิ้วครึ่ง นะครับกิ่งนี้ประมาณนิ้วครึ่งได้ นะ ก็จะมาแต่งเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะปล่อยให้เขานั้นก่อนเนาะปล่อยให้โตก่อนนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นการแย่งอาหารกันเนี่ยผมต้องมาออกเยอะเลย นี่ครับ ดอกสวยๆเลย เนี่ย กำลังขึ้นหัวกำไลเนาะ อีกหน่อยก็บานนะครับนี่ไม่นาน ออกไป เนี่ยปลายกิ่งพวกนี้ เนี่ยนะครับ เยอะนะครับเยอะมากๆเลยข้างบน เราจะต้องทำให้ดอก อ่ามัน balance เนาะดอกมัน อ่ามีความสมดุลกัน กับใบนะครับ อ่าเก็บไว้เยอะๆก็ไม่ไหว อ่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเลี้ยงไม่ได้นะครับ อ่าใบ ใบของเรามีแค่นี้ นะครับมันอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ ดอกอาจจะไม่สมบูรณ์ อีกหน่อยมันก็สลัดไปนะครับสลัดของมันเองนะ เสียดายต้นนี้ <laughs> มีมีสองดอกสองช่อ ต้นนี้ใบสมบูรณ์นะครับ เนี่ยต้นนี้ใบสมบูรณ์ออกมา ถึงจะถึงจะร่วงนะครับต้นนี้ก็ร่วงเหมือนกันเนาะ ช่วงที่อากาศเย็นจัดๆนะครับ ต้นที่มีดอกก็ร่วงต้นที่ไม่มีดอกก็ร่วงนะครับ มันจะไม่เกี่ยวกับที่ว่าดอกมันเยอะ แล้วมันนำอาหารไปเลี้ยงดอกแล้วทำให้ดอกร่วงเนี่ย อันนั้นน่าจะตัดออกไปนะครับ ต้นไม่มีดอกก็ร่วง มีเหมือนกันแต่มีสองช่อมันก็ไม่เท่าไหร่เนาะ ต้นนี้อยากจะให้มีดอกเยอะๆเลย ส่วนสามต้นนั้นก็เหมือนกันนะครับ ดอกเหมือนกับต้นที่ผมนำออกเมื่อกี้นี้นะครับดอกก็โตประมาณนี้แหละ วันนี้ก็ มา มาฉีดพ่นเกี่ยวกับ ก็คือเติมอาหารให้กับดอกนะครับ ก็ตามที่ผมแนะนำไปเนาะ ตามที่ผมให้ดูนะครับ มันก็เป็นวิธีการที่เราทำทำง่ายๆนะครับผมจะไม่ทำยากเนาะ ถึงเวลาดอกขนาดขนาดนี้เราก็เติมอาหารตัวนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของแมลง เราก็ต้องดูแลด้วยนะครับ ช่วงที่หมด เรียกว่า หนาวเนาะลมมาแรงๆ ก็ต้องดูแลในเรื่องของ ไรแดงด้วยนะครับไรแดง ตัวปัญหาหนึ่ง ที่ทำให้ใบทุเรียนร่วงเยอะ ไรแดงนะครับ ที่มากับหน้าหน้าแล้งนี่แหละครับหน้าหนาวแล้วก็เข้าหน้าแล้ง มากับลม นะครับ ต้องคอยดู ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใบทุเรียนแห้งผมก็จะฉีดพ่น สองตัวนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามา ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ